เบอร์หนึ่งพื้นน้ำโลกเจ็ตสกีไทยทำถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสรวงศ์ดันภาพใหญ่สร้างเศรษฐกิจกีฬาอาชีพ ต้นแบบขยายตัวไปทั่วโลก บิ๊กบอย นายสรวงศ์ เทียนทอง เตรียมดัน WGP1 ทัวร์นาเมนต์กีฬาเจ็ตสกีไทย ที่กำลังมีผลงานร้อนแรงให้ขึ้นชื่อเป็นเบอร์หนึ่งกีฬาความเร็วบนพื้นน้ำของโลกอย่างเด็ดขาด โดยมุ่งเป้าสำคัญไปที่การนำตลาดธุรกิจกีฬาเจ็ตสกีโลกที่มีมูลค่ากว่า เก้าจุดห้า หมื่นล้านบาทต่อปี เน้นทำแผนงานซอฟต์พาวเวอร์เชิงลึก เชื่อมต่อกับความสำเร็จของกีฬาไทยที่มีบทบาทบนเวทีนานาชาติจริง เพราะจะสร้างประโยชน์ชาติหลายด้าน หนึ่งในนั้นคือการสร้างเงินหมุนเวียนเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม กีฬาส่งออก และการท่องเที่ยวกว่า สี่พัน ล้านบาท ให้ขยายตัวต่ออีก ส่วน เวิลด์ซีรีส์ สนาม สอง พร้อมบุกทวีปยุโรปที่เบลเยียม ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ด้าน WGP1 มั่นใจการดึงทีมกีฬาทั่วโลกมาเมืองไทยปลายปีเพิ่มขึ้นแน่
WGP1 เป็น ไอ พี ของคนไทย ซึ่งเป็นรายการที่ชาวเจ็ตสกีเนี่ยให้ความสำคัญ แล้วก็ผมพอเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ยินดีนะครับในสิ่งที่เราจะช่วยกันทำให้รายการของคนไทยเนี่ยก้าวไกลถึงระดับโลกนะครับปัจจุบันนี้มี สาม สนาม สนามแรกผ่านไปแล้วที่โอซาก้า สนามต่อไปที่มีขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับที่เบลเยียม แล้วก็สนามสุดท้ายที่ประเทศไทยที่พัทยา ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าปีต่อๆไปก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับกีฬาเนี่ยต้องอาศัยภาคเอกชนเข้ามาช่วยเหลือ และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เห็นได้ชัดเลยครับว่าตัวสมาคมเองแล้วก็ตัวผู้จัดเองเนี่ยพอร่วมกันแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้กีฬา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกีฬาและตัวรายการที่เป็นของคนไทยเนี่ยไปสู่สายตาประชาโลกได้นะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับในการที่จะเอากีฬามาหนุนการท่องเที่ยว Sport Tourism การแข่งขันเจ็ตสกี WGP1 ที่มีมาอย่างยาวนานเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะเอากีฬากับการท่องเที่ยวมาผสมกันครับจริงแล้วน้องๆก็พร้อมนะครับแล้วก็มีการฝึกซ้อมมาโดยตลอดตัวสนามสุดท้ายเองเนี่ยก็จะเป็นสนามที่พัทยาซึ่งปีนี้เราเป็นเจ้าภาพกีฬาเจ็ตสกีก็ถูกบรรจุเข้าไปในซีเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการลงไปเยี่ยมน้องๆนะครับหลังจากกลับมาจากเบลเยียมแล้วเนี่ยก็จะลงไปดูว่าน้องๆซ้อมเป็นยังไงแต่ว่าผมมั่นใจครับว่าน้องๆนักกีฬาพร้อมนะครับแล้วช่างไทยเรือไทยทุกคนพร้อมหมดครับทางกระทรวงมีโครงการ Domestic Power ซึ่งมีเจ็ดชนิดกีฬาอยู่เนี่ยนะครับปีหน้าจะบวกเป็น แปด ก็คือเป็นเป็นกรีฑาเข้ามานะครับเจ็ตสกีเองก็เสนอเข้ามาว่าอยากที่จะให้มีตัว Academy ผมเองเนี่ยนะครับอยากให้มันเกิดขึ้นหลายๆจังหวัดแล้วก็เปิดให้น้องๆลงทะเบียนแล้วก็ตัวอุปกรณ์เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เดี๋ยวดูครับวางแผนกันผมว่าน้องๆเด็กไทยหลายๆคนถ้ามีโอกาสผมว่าฉายแน่นอนครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว